สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่นะสำหรับรัสเซีย แปด เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เด้อ หนึ่งสี่สอง สี่ห้าเจ็ด สองห้าหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ด สี่สองเจ็ด เนาะ หรือจะสองห้าเจ็ดก็ได้นะ จับคู่กันหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง เนาะ สำหรับอังกฤษนะนี่หนึ่ง ที่เราจับให้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนี ห้ากับแปด สองกับหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดแปดห้าห้านะ เบิ้ลนะคะ ห้าหนึ่งแปด ห้าแปดสอง สองห้าหนึ่ง แปดห้าสี่ สองหนึ่งสอง นะ จับคู่ก็ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าห้าแปด แปดห้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้ามาทั้งหมดสามแนวทางเด้อ อังกฤษกับเยอรมันห้ากับหนึ่งนะ ห้าหนึ่งสองมาเหมือนกันนะคะ ต่างจากเขาก็คือรัสเซียห้ามาเหมือนกันเนาะ ห้ากับสี่ รัสเซียกับอังกฤษมาเหมือนกันนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อันนี้สำหรับเยอรมนีนะคะ อย่าลืมเบิ้ลแปดแปดห้าห้าเด้อ นี่แปดแปด อันนี้ห้าห้าเนาะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งแปดแปดห้าห้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ นี่ก็ห้าหนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้งสามแนวทางเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ เยอรมนีกับรัสเซียห้ากับแปด มาเหมือนกันเด้อ อังกฤษกับเยอรมันห้ากับหนึ่งมาเหมือนกันสองห้าหนึ่งเนาะมาเหมือนกันสามตัวต่างกันสี่กับแปดเนาะ ก็สองสี่แปด โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ